ตำไทยไข่เค็มค่ะวันนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
ตำพริกเลยค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย ใส่มะเขือสีดาลงไปเลยค่ะ หนึ่งถึงสอง ลูกนะคะ มะนาวค่ะ หนึ่งลูกถึงหนึ่งลูกครึ่งนะคะ น้ำตาลโตนดค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ ผงนัวค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ น้ำปลาค่ะ สองช้อนนะคะ ตำให้เข้ากันค่ะ ใส่เส้นมะละกอค่ะ วันนี้มีเส้นแครอทด้วยนะคะ เพื่อสีสันที่สวยงามค่ะ
สงสัยจะถูกรับประทานอีกแล้วนะครับ
อะไร
ลอตเตอรี่ ดูมันเลือกเจ็ดเจ็ดมาให้
ตำให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่ไข่เค็มค่ะ หนึ่งถึงสอง ฟองนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยเราก็จัดใส่จานนะคะ
อืมอะไรจะแซ่บไปกว่าส้มตำ
สีสันสวยงามเลยค่ะ
แล้ว
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หัดทำกันได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ เมนูส้มตำเรียบร้อย มาทานกันได้ตำไทยไข่เค็มค่ะ สุดยอด